3:44 นาที พี่จินอยู่ด้านหน้าวัดบวรนิเวศวิหาร Hello FC จินda.jinn YouTube on the world สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องในฝั่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวด้วยนะครับ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องในรัฐฉานไทยใหญ่ เมืองท่าขี้เหล็ก เมืองนาย เมืองสัตว์ นครเชียงตุง นครเชียงตุง เมืองแสนหวี สีป้อ แล้วก็พ่อแม่พี่น้อง เพื่อนพี่น้องที่อยู่ในรัฐมอน มอนสเตท และพ่อแม่พี่น้องเพื่อนพี่น้องที่อยู่ในรัฐกอทูเรสเตท แล้วก็พ่อแม่พี่น้องเพื่อนพี่น้องที่อยู่ในประเทศพม่าด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อน FC พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในเวียดนาม สินเจ้าเวียดนาม ในอินเดียด้วยนะครับ Hello FC อินเดีย ในอินโดนีเซียด้วยนะครับ Hello อินโดนีเซีย Hello มาเลเซีย สวัสดีครับ เพื่อนๆ FC ในญี่ปุ่นนะครับ ありがとう Japan นิปปอน Hello FC South Korea Hello FC ยูเครน Hello FC Germany ในฝั่งยุโรปด้วยนะครับ ตอนนี้พี่จินอยู่ด้านหน้า วัดบวรวิหารนะครับ ก็จะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับตำนานของวัดนี้ให้ฟังนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ ตอนนี้คือหน้าวัดนะครับ ถัดไปทางฝั่งโน้น ก็จะเป็นถนนข้าวสารนะครับ ถนนรามบุตรี ถนนตานีนะครับ อันนี้ก็จะมีป้าย ประวัติของวัดนะครับ ป้ายประวัติของวัด วัดบวรนิเวศวิหาร ราชวรวิหารนะครับ อันนี้เป็นป้ายประวัติของวัดนะครับ ที่อยู่ด้านหน้าวัด ตรงนั้นเป็นเจดีย์นะครับ เป็นเจดีย์ของวัด คือมันมีตำนานนะครับ ส่วนของวัดบวร ฝั่งตรงข้ามนะครับ เป็นป้ายรถเมล์ กำลังสร้างรถไฟฟ้านะครับ รถไฟฟ้าสายสีม่วงครับ ฝั่งทางโน้น นะครับ อันนี้เป็นส่วนของกำแพงวัดนะครับ กำแพงวัด ตรงนี้คือ เป็นในส่วนของเจดีย์ของวัดนะครับ อันนี้คือด้านนอกนะครับ ด้านนอกช่วง ตี 3กว่านะครับ อันนี้เป็นป้ายท่องเที่ยว ทัวริสต์นะครับ กรุงรัตนโกสินทร์ วัดบวรนิเวศวิหารนะครับ มันมีตำนานเล่า อันนี้ เล่าตามตำนานนะครับ ตาม ประวัติศาสตร์ทางด้าน การทหารที่เขียนไว้นะครับ ไม่ได้ไป บูลลี่ประเทศไหนนะครับ ก็คือเป็นการศึกษาประวัติศาสตร์ที่ ผ่านไปแล้วนะครับ ในช่วงสงคราม อินโดจีนนะครับ ทหารไทย ตอนนั้นช่วงนั้นคือ สงครามอินโดจีนก็คือเป็นช่วงที่เชื่อมต่อกับ ช่วงสงครามโลก ครั้งที่สองนะครับ คือในช่วงนั้นก็คือตะวันตกยังยึดครองบางประเทศใน เอเชียเป็นอาณานิคมนะครับ อย่างเช่น เวียดนาม ลาว กัมพูชา ก็ตกเป็น อาณานิคม โคโลนีของฝรั่งเศส เวียดนาม ลาว กัมพูชา ตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส ส่วน ประเทศ พม่า มาเลเซีย สิงคโปร์นะครับ ตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษนะครับ ประเทศฟิลิปปินส์ก็ถูกยึดครองโดยสเปนนะครับ สเปนส่วนอินโดนีเซียก็เป็นโคโลนี ของประเทศ เนเธอร์แลนด์นะครับ ในช่วงนั้นฮอลแลนด์ นะครับ ในช่วงสงคราม อินโดจีนนะครับ ก็ทหารไทยที่เข้าไปรบ ในอินโดจีนของฝรั่งเศสนะครับ ที่เมืองศรีโสพล เขาถือว่าเป็นตำนานทหารผีหนังเหนียวนะครับ ก็ เขา ได้รับการปลุกเสกนะครับผ้าประเจียด จากวัดบวรนี่แหละครับ จากประวัติศาสตร์ทางการทหารนะครับบันทึกไว้ก็คือ ผ้าประเจียดจากวัดบวร ตรงนี้นะครับโดยเชิญเกจิอาจารย์ชื่อดังในสมัยนั้นนะครับก็จะมีหนึ่ง หลวงพ่อชวน โอภาสี หลวงพ่อชวนโอภาสีคือแห่งอาสมบางมดนะครับ อันนี้คือเป็นอุโบสถวัดบวรนะครับ หลวงพ่อชวนโอภาสีดูหน้าวิจินหน่อยนะครับ แห่ง โอสมบางมดนะครับก็คือ แขวงบางมดนะครับแถวบ้านพี่จินนะครับแขวงบางมด เขตทุ่งครุกรุงเทพมหานคร อันนี้เป็นอุโบสถนะครับ ดูทางเข้านะครับ ยังไม่เปิดนะครับวัดบวรนิเวศวิหาร นะครับ องค์แรกคือ หลวงพ่อชวน โอภาสี แห่งอาสมบางมด นะครับ องค์ที่สองนะครับก็คือ หลวงพ่อแช่ม นะครับองค์ที่สาม องค์ที่สี่ก็คือ หลวงพ่อจาด กับหลวงพ่อจง หลวงพ่อจาดหลวงพ่อจง นะครับสี่พระอริยสงฆ์สี่พระเกจิดัง ที่เป็นคนปลุกเสก ผ้าประเจียดนะครับทำพิธีกรรมที่วัดบวรตรงนี้แหละครับแล้วก็มี ทหารหน่วยรบพิเศษของไทย ลายล้อมไว้นะครับ ตามกำแพงต่างๆ บุคคล ภายนอกห้ามเข้า นะครับห้ามเข้าไปแล้วก็บุคคลภายในห้ามออกมานะครับ ก็จะยืนลายล้อมไว้โดย พระอาจารย์ทั้งสี่ท่านหลวงพ่อชวนโอภาสีหลวงพ่อแช่ม หลวงพ่อจาดหลวงพ่อจงก็จะ ทำพิธีตั้งแต่อาทิตย์อัสดง อาทิตย์อัสดงก็คือ ตั้งแต่ค่ำนะครับตั้งแต่ประมาณ5 โมงกว่าๆ6 โมงครับ ยาวไปถึงเช้า6 โมงเช้าเลยนะครับ12 ชั่วโมง นะครับในการเพ่งกระแสจิต เพ่งกระแสจิตเข้าไปยัง ผ้าประเจียดนะครับ แล้วก็จะได้ยินเสียงโหยหวนนะครับ คือทหารแล้วก็คนที่อยู่ในพิธีกรรม เสียงโหยหวนเสียงกรีดร้อง ของวิญญาณต่างๆนะครับดังทั่ว บริเวณวัดบวรตรงนี้นะครับ ที่โด่งดังในสมัยสงคราม อินโดจีนนะครับ ก็ มีทั้งเป็น วิญญาณแล้วก็ เป็นในส่วนของ ที่เป็นเงานะครับ เป็นเงาเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็เข้ามาใน ผ้าประเจียดนะครับทำพิธีกรรม 12 ชั่วโมงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลวงพ่อทั้งสี่พระอาจารย์ทั้งสี่องค์ หลวงพ่อชวนอุภาสี หลวงพ่อแช่ง หลวงพ่อจาด หลวงพ่อจง ก็ให้พลตรี เกียงศักดิ์พิชิตนะครับพลตรี หลวงเกียงศักดิ์พิชิต ก็คือเป็น ผู้บังคับการ ทหารไทยในสงคราม อินโดจีนนะครับ พลตรี หลวงเกียงศักดิ์พิชิตนะครับ ไปลองยิงนะครับ ถ้ายิงออกก็ต้องทำใหม่นะครับ ยิงผ้าประเจียดนะครับ ก็คือยิงไม่ออกครับ ครั้งเดียวผ่านเลยนะครับ ครั้งเดียวผ่าน ก็ยิงไม่ออก ยิงไม่ออกครั้งเดียวผ่านนะครับ แล้วก็ เอาไปใช้ ใน สมรภูมิอินโดจีนนะครับ ตอนนั้นก็ทหารไทยก็ปะทะกับ ทหารของ โมร็อกโก โมร็อกโกมาได้ยังไง เพราะตอนนั้นโมร็อกโกเป็นเมืองขึ้น colony ของ ฝรั่งเศสนะครับ French colony French โมร็อกโกแล้วก็ยวน ก็คือเวียดนามนะครับ ก็คือเป็นเมืองขึ้น ของฝรั่งเศสนะครับ ก็มาป้องกันเมืองที่ เมืองศรีโสพล เมืองศรีโสพลอยู่ที่ เมืองศรีโสพลก็คืออยู่ในเขตประเทศเขมรปัจจุบัน นะครับ ทหารของฝ่าย โมร็อกโกแล้วก็ทหารยวนเวียดนาม มี อาวุธที่ทันสมัยกว่าทหารไทยนะครับ แต่ก็ ทำอะไรทหารไทยไม่ได้นะครับ ผลสุดท้ายก็ทหารชนะใน สมรภูมิที่เมืองศรีโสพลประเทศเขมรในปัจจุบันนะครับ ตอนนั้นยังเป็นของฝรั่งเศสอยู่นะครับ ก็ ถูกจับเป็นเชลยอย่างมากนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่า โด่งดังนะครับ อันนี้คือ กรณีที่หนึ่งนะครับ ส่วน กรณีที่สองนะครับผ้าประเจียดที่ปลุกเสกโดย หลวงพ่อชวนอุปสีปลุกเสกตรงวัดบวรนี่แหละครับ นั่นก็คือ เจดีย์นะครับ หลวงพ่อชวน โอภาสีนะครับ แห่งบางมดนะครับ แล้วก็หลวงพ่อแช่ง หลวงพ่อ จาดหลวงพ่อจง นะครับ ก็มีทหารไทยที่ ไปรบ ในสมรภูมิ เวียดนามนะครับ อันนี้คือไม่ได้ไปบูลลี่นะครับ ไม่ไปบูลลี่อะไร คือพูดตามประวัติศาสตร์ทางการทหารที่บันทึกไว้นะครับ ก็ตอนนั้น ทหารไทยที่อยู่รักษาค่ายนะครับ น่าจะอยู่ใกล้ๆค่ายแบแคส ทางเวียดนามใต้นะครับ ก็มี ทหารเวียดนามเหนือนะครับ ตอนนั้นเวียดนามแบ่งออกเป็นสองส่วนนะ ก็คือเวียดนามเหนือนะครับ ก็ เป็น คอมมิวนิสต์นะครับ แล้วก็ในส่วนของเวียดนามใต้นะครับ ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยไปช่วยทางเวียดนามใต้นะครับ บุกเข้ามายังฐาน ที่มั่นของทหารไทย ทหารไทยมีอยู่แค่ 150 คน 150 คนนะครับส่วนทหารหน่วยกล้าตายของเวียดนามนะครับ ก็คือหน่วย21หน่วย21เขา รู้จักกันดีนะครับชัปเปอร์หน่วย21ก็บุกเข้ามานะครับแล้วก็ปะทะกันประมาณ1 ชั่วโมงนะครับแต่ว่า ผลจากการปะทะ พอทหารไทย ตรวจพิสูจน์ทราบนะครับ หลังจากเช้าแล้วนะครับก็สามารถ นับศพทหาร ฝ่ายเวียดนามเหนือนะครับเวียดนามเหนือที่เสียชีวิตในที่รบได้ทั้งหมด 450 นายนะครับอันนี้ตามประวัติศาสตร์เขียนไว้อย่างนั้นนะครับ450 นาย และก็บาดเจ็บสาหัสนะครับ ที่ไม่สามารถไปไหนได้อีก16 นายนะครับ แล้วส่วนที่ ทหารเวียดนามลากศพไปได้อันนี้เราก็ ไม่ได้แจ้งข้อมูลนะครับเพราะว่าจะมีบางส่วนที่ทหารเวียดนามเหนือเขาจะใช้ตะขอแหลมๆนะครับเหมือนกับ พวกจับกังกรรมกร เอาไปเกี่ยวกระสอบข้าวนี่นะครับเขาก็จะเกี่ยวเอาศพถ้าเพื่อนทหารเขาเกี่ยวแล้วก็วิ่งไป นะครับที่ตายแล้วหรือยังไม่ตายหรือใกล้จะตายนะครับแต่เท่าที่ศพที่เอาไปไม่ได้นะครับ ที่เราสามารถนับได้ก็คือประมาณ ตัวเลข ที่เป็นทางการคือ450ศพ แล้วก็บาดเจ็บสาหัส16ศพนะครับส่วนฝ่ายทหารไทย เสียชีวิตในสมรภูมิที่ปะทะ1นายนะครับ1นายแล้วก็บาดเจ็บ เล็กๆน้อยๆอีกประมาณ 5-6 นายนะครับอันนี้คือ เป็นประวัติศาสตร์ที่จารึกไว้นะครับอันนี้ ไม่ได้มาบูลลี่นะครับแต่ว่าเป็นการ บันทึกประวัติศาสตร์และก็เล่าถึงว่า คาถาอาคมพวกนี้มันมีอยู่จริงนะครับแล้วก็ปลุกเสกที่วัดนี้ครับ พี่จินอยากจะให้รู้คือเขาปลุกเสกที่ตรงนี้ครับ ที่วัดบวรนี่ครับ นี่คือสถานที่จริงนะครับมาถ่ายทำจริงเลย ก็คือปลุกเสกที่วัดบวร บางลำพูใกล้ๆถนนข้าวสารนี่แหละครับ เป็นที่ปลุกเสกแต่ว่าพระอาจารย์เกจิอาจารย์ ที่มาปลุกเสกมาจากที่อื่นนะครับ ก็คือหลวงพ่อชวน โอภาสีนะครับแห่งอาสมโอภาสี อาสมโอภาสีอยู่ที่บางมดนะครับใกล้ๆบ้านพี่จินนะครับแถวนั้นบางมดแล้วก็ หลวงพ่อแช่มหลวงพ่อ จาดหลวงพ่อจงนะครับมาปลุกเสกที่นี่ครับ แล้ววิชาพวกนี้มันมาจากไหน นะครับอันนี้คือปัจจุบันวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ก็ยังพิสูจน์ไม่ได้นะครับ ถ้าจาก คำบอกเล่านะครับที่เป็น มุขบาทคือ เล่าสืบติดต่อกันมานะครับก็จะบอกว่า วิชา อยู่ยงคงกระพันพวกนี้นะครับ ก็จะมาจากอินเดีย ของพวกโยคีนะครับ ของพวกโยคีอินเดียที่บำเพ็ญพรตในป่านะครับ พวกนี้ก็จะมีพวกนักศิษย์ พวกนักศิษย์พวกนักกายสิทธิ์นะครับ พวกเล่นแร่แปรธาตุพวกฤาษีชีไพร นะครับ ก็คือวิชาพวกนี้คือได้มาจากอินเดียซึ่งสมัยนั้น พระอริยเจ้าของฝ่ายไทยนะครับก็จะธุดงค์ไปที่อินเดีย นะครับไปเรียนรู้วิชาพวกนี้มานะครับ แล้วก็เอามาถ่ายทอดเป็นที่โด่งดังนะครับผ้าประเจียดนะครับ คนที่ยิงทดลองกับมือนะครับ หลังจากได้รับผ้าประเจียดจาก พระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์ทั้งสี่รูปนะครับ หลวงพ่อ ชวน โอภาสีนะครับแห่งอาสมโอภาสีบางมดหลวงพ่อแช่มหลวงพ่อจาดหลวงพ่อจงแล้วนะครับ ท่านพลตรี หลวง เกียงศักดิ์พิชิตยิงลองเองนะครับยิงลองผ้าประเจียดเองก็คือยิงไม่ออกเลยนะครับครั้งเดียวผ่าน แล้วก็เอาไปแจกจ่ายให้กับทหารคนสมัยนั้นนะครับช่วง 2480 กว่าหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ช่วงนั้นคือยังมีบรรดาศักดิ์อยู่นะครับ ถึงว่าจะเปลี่ยนแปลงการปกครองยกเลิกบรรดาศักดิ์แต่ว่าคนที่มีบรรดาศักดิ์แล้วก็ใช้ต่อไป จนกระทั่งเสียชีวิตนะครับก็คือนายทหารคนนี้คือ พลตรี หลวง เกียงศักดิ์พิชิตนะครับก็คือคำว่าบรรดาศักดิ์ของท่านนะครับเป็นผู้บัญชาการทหารไทยนะครับที่ทดลองยิงอันนี้ก็เป็นสถานที่จริงนะครับที่ทำพิธีกรรมตรงนี้นะครับอันนี้คือบริเวณเจดีย์ของวัดนะครับแล้วในวัดนี้มีอะไรสำคัญทำไมมันจึงศักดิ์สิทธิ์และต้อง มาทำพิธีกรรมที่วัดนี้นะครับลองมาดูประวัติศาสตร์ของวัดสักนิดหนึ่งนะครับ วัดบวรนิเวศวิหาร วัด บวรนิเวศ วิหารวร ราชวรวิหารนะครับมีคนมือบอล เอาอะไรมาขีดเป็นสระอีจริงไม่มีนะครับ ตรงนี้คือวัด บวรนิเวศ อันนี้คือสระอีนะครับ วิหาร ราชวรวิหารนะครับ ประวัตินะครับคร่าวๆที่เขียนไว้ในนี้คือ เป็นพระอารามหลวง ชั้นเอก ชนิดราชวรวิหาร เดิมชื่อว่าวัดใหม่ สร้างในสมัยรัชกาลที่3ระหว่างปีพ.ศ. 2367 ถึง 2375 โดย สมเด็จพระ บวรราชเจ้ามหาศักดิ พลเสพ ในปีพ.ศ. 2379 รัชกาลที่3ทรงโปรดเกล้าเชิญสมเด็จ พระอนุชาธิราชเจ้าฟ้ามงกุฎต่อมาคือรัชกาลที่4ซึ่งทรงผนวดจำพรรษาอยู่ณวัด ราชาธิวาสนะครับให้เสด็จมาครองวัดนี้ และพระราชทาน นามว่าวัดบวรนิเวศวิหารต่อมาเมื่อปีพ.ศ. 2466 ในสมัยรัชกาลที่ 6 ทรงโปรดเกล้าให้ยุบวัดรังสี มันมีวัดเล็กๆอยู่ใกล้กันครับวัดรังสี สุทธาวาสซึ่งอยู่ใกล้เคียง รวมเข้าเป็นวัดเดียวกันกับ วัดบวรนิเวศวิหารนะครับ ในพระอุโบสถมีตรงนี้นะครับพระพุทธชินสีห์ ที่ต้องมาปลุกเสกที่วัดบวรนะครับก็คือตรงนี้ครับ พระพุทธชินสีห์ คนไทยบางท่านไม่รู้นะครับ พระพุทธชินสีห์ มายังไง ซึ่งเป็นพระพุทธรูป โลหะปางมารวิชัยโลหะปางมารวิชัยนะครับสร้างในสมัยกรุงสุโขทัย นะครับสมัยกรุงสุโขทัยก็คืออาณาจักรสุโขทัยนะครับที่ขึ้นมาโดย พ่อขุนบางกลางหาวนะครับ สถาปนานะครับ ก็คือปราบดาเป็น พ่อขุนศรีอินทราทิตย์นี่แหละครับ ได้ถูกอัญเชิญจากวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเดิมทีนะครับอยู่ที่ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกนะครับ มาประดิษฐานที่วัด นะครับไว้ที่วัดนอก จากนี้ยังเป็นวัดที่รัชกาลที่6รัชกาลที่7รัชกาลที่9นะครับมีมือบอลนะครับ อันนี้คือรัชกาลที่9นะครับเคยทรงผนวดและ ประทับจำพรรษาอีกด้วยนะครับ ก็ถ้าเราสรุปดูตรงนี้นะครับก็คือ เป็นวัดที่มีพระพุทธชินสีห์นี่แหละครับ พระพุทธชินสีห์คืออายุอย่างน้อยๆก็ต้อง 800-900 กว่าปีนะครับเกือบพันปีนะครับ ที่สร้างมาตั้งแต่สมัยเป็นพระพุทธรูปโลหะ ปางมารวิชัยนะครับสร้างมาตั้งแต่สมัย กรุงสุโขทัยนี่ครับ ตรงนี้ที่สำคัญเลยครับ แล้วก็เป็นวัดที่ นะครับ ในหลวงรัชกาลที่6รัชกาลที่7รัชกาลที่9ทรงผนวดจำพรรษาอยู่ณวัดนี้นะครับและ อัฐิขี้เถ้านะครับ อัฐิขี้เถ้าบางส่วนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับ พระบาทสมเด็จพระมหิตราธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช มหิตราธิเบศร รามาธิบดีจักรี นฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพล อดุลยเดชมหิตราธิเบศรรามาธิบดีจักรี นฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรเอาเก็บไว้ที่ อุโบสถวัด บวรนิเวศวิหารด้วยนะครับแล้วก็อัฐิกระดูกส่วนใหญ่นะครับก็จะเก็บไว้ที่วัดราชบพิตรนะครับแต่เท่ากระดูก จะเก็บไว้ตรงนี้นะครับฉะนั้นสาเหตุที่พระเกจิอาจารย์ทั้งสี่รูป นะครับก็คือหลวงพ่อ ชวนอุภาสีหลวงพ่อ แช่มหลวงพ่อจาดหลวงพ่อจงมา ปลุกเสกที่นี่เพราะว่าวัด บวรมี พระพุทธชินสีห์ครับ พระพุทธชินสีห์นะครับอันนี้คือเป็นประวัตินะครับ ก็ พูดตามประวัติศาสตร์นะครับไม่ได้ไปบูลลี่ประเทศเพื่อนบ้านเพราะปัจจุบันเราก็เป็นมิตรที่ดีต่อกันนั้นคือเป็นประวัติศาสตร์ความขัดแย้งช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ เราก็พูดตามประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็ เล่าเรื่องปาฏิหาริย์ที่มันมีอยู่จริงในโลกนี้ว่า พระอริยเจ้าพวกนี้คือได้วิชาความรู้พวกนี้มาจากโยคี โยคีโยคีโยคีคือพวกฤาษีฤาษีชีไพรพวกนักกายสิทธิ์ พวก วิทยาธร พวกเล่นแร่แปรธาตุนะครับก็จะอยู่ในชมพูทวีปในอินเดีย ในเนปาล ในอัฟกานิสถานนะครับ ในปากีสถานคือตรงนั้นมันจะเชื่อมไปสมัยก่อนก็เป็นชมพูทวีปด้วยกันก็คือบริเวณแคชเมียร์ นะครับก็จะมีป่าหิมพานต์มีสิ่งลึกลับอะไรมากมายนะครับปัจจุบันก็อยู่ในการปกครองแบ่งกันดูแลด้วยกันระหว่างอินเดียแล้วก็ปากีสถานนะครับ วิชาพวกนี้นะครับก็ได้ตกทอดมาจากพวกโยคีพวกฤาษีชีไพรพวกนี้มายังพระอาจารย์ต่างๆนะครับที่เดินทางธุดงค์ไปถึงอินเดียในยุคโน้นนะครับสมัยก่อน พระมีความพยายามนะครับ พระอริยสงฆ์คือเดินธุดงค์ไปถึงอินเดียนะครับ ก็เล่าสู่พี่น้อง คนไทยนะครับแล้วก็เพื่อนบ้านอย่างฝั่งสปป.ลาวนะครับที่ฟังภาษาไทยรู้เรื่องแล้วก็ไทยใหญ่นะครับในรัฐฉาน นะครับนครเชียงตุงแล้วก็ มอน State ก็ฟังไทยรู้นะครับแล้วก็กอทูเร State นะครับกะเหรี่ยงก็ฟังไทยรู้เรื่องนะครับ แล้วก็เวียดนามก็ฟังไทยได้นะครับในเวียดนามทางเหนือนะครับแถวเดียนเบียนฟูนะครับไทยดำไทยแดงไทยขาวนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่ อยู่ ในเอเชียนะครับอย่าง ญี่ปุ่นนะครับ FC ในญี่ปุ่นJapan นิปปอน South Korea อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์มาเลเซีย อินเดียนะครับอินเดีย ไคลแม็กซ์อยู่ที่อินเดียนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ พี่จินก็ ขอยุติการไลฟ์สด ถ่ายทอดสดแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็เจอกันใหม่นะครับ ให้สว่างก่อนนะครับก็จะไปที่ วัดราชนัดดารามนะครับ บริเวณที่เป็นโลหะปราสาทนะครับ ขอให้สว่างประมาณสัก 7 โมงเช้าก่อนนะครับวันนี้จะเข้าไปในโลหะปราสาทนะครับเพราะว่าวันเสาร์พี่จินว่างนะครับก็ จะไปถ่ายทอดเรื่องราวอะไรดีๆนะครับส่วนวัดบวรนี่คือ ที่ต้องไลฟ์สดหลายรอบเพราะว่า มันมีความสำคัญอย่างนี้นะครับที่ความลึกลับมหัศจรรย์ในโลกนี้มันมีจริงแล้วก็ วิทยาศาสตร์ไม่สามารถพิสูจน์ได้นะครับ สำหรับการไลฟ์สดในคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในช่วง 7 โมงเช้านะครับ ที่วัดราชนัดดาราม โลหะปราสาทแล้วก็ลานพระพลามหาเจษฎาบดินทร์ สวัสดีครับ